สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ๆที่สวยๆนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเปิดลังนะครับ เปิดลังใหม่นะครับ เจริญพรสองนะครับผม ท่านใดมีหรือยังครับรุ่นนี้นะครับ ไม่มีก็สามารถเก็บได้นะ รุ่นนี้นะครับ พิธีดีนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ผู้สร้างนะครับผมก็เป็นคุณป๋องสุพรรณนะครับ การันตี เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูสักสองเหรียญกันก่อนนะครับ ผมจะไม่ได้แกะในรังนะครับผมจะแกะ สองเหรียญนี้นะครับ สัมมนาคุณนะครับผม เดี๋ยวจะแกะให้ทุกท่านได้ชมกันก่อน รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ให้ให้ทุกท่านได้ดูก่อนเนาะ วัตถุประสงค์นะครับ ในการจัดสร้างของรุ่นนี้ก็จะเป็น ตามดำริของหลวงพ่อเลยนะครับ เพื่อหารายได้สร้างโรงพยาบาล อุปกรณ์การแพทย์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะมารักษาผู้ป่วยนะครับ ก็เป็น เป็นวัตถุประสงค์ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ รุ่นนี้ใครไม่มีเก็บนะครับ วันนี้ผมมาเปิดให้ทุกท่านได้เก็บแล้วนะครับผมสามารถติดต่อช่องทางไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถกดดูได้นะครับผม ก็จะมีให้ลุ้นกันหนึ่งร้อยลุ้นนะครับ มีให้หนึ่งร้อยลุ้น แล้วก็มีเนื้อเงินให้ลุ้นอยู่สี่เหรียญนะครับ อยู่ในลังนี้นะครับ เป็นเนื้อเงินหน้าทองคำสองเหรียญนะครับผม แล้วก็เนื้อเงินลงยา อันนี้ไม่ทราบนะครับว่าลงยาอะไรนะครับต้องเอาไปลุ้นอีกทีนะครับผม วันนี้ผมก็เลยจะขอแกะนี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวผมจะทำการคะเนื้อ แล้วก็ติดเลขให้ทุกท่านได้เลือกกันนะครับผม เลือกไปลุ้นโชคนะครับ เผื่อท่านจะได้เนื้อเงินกันนะครับ รุ่นนี้จะมีสองพิมพ์นะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยนะ อ่า รุ่นนี้ก็คือ หน้ากล่องเนี่ยเต็มองค์ ด้านในก็เต็มองค์นะครับผม อันนี้ครึ่งองค์ ด้านในก็เป็นเหรียญครึ่งองค์ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจริงหรือเปล่านะ โดยผมจะไม่มีการเลือกนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ผมจะไม่มีการเลือกให้บางท่านบอกว่า อาชอบเต็มองค์ ขอหยิบเต็มองค์ให้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ท่านต้องเลือกเลขเอา ถ้าเกิดท่านบอกว่าเอาเลขอะไรก็ได้ ผมจะยึดเลขบ้านเลขที่ท่านนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเบอร์โทร เลขในเบอร์โทรของท่านแหละนะครับผม ผมจะหาจากนั้นเลยนะครับ อ่า บางท่านบอกว่าเต็มองค์ได้ไหม ขอเลือกเป็นเต็มองค์ได้ไหม ผมขอไม่เลือกนะครับ ผมขอไม่เลือกให้นะ แต่สามารถที่จะ อ่า ให้ผมเอาเบอร์อะไรตามตามใจผม เอาเบอร์อะไรก็ได้หยิบมา อย่างนี้ผมหยิบให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาพิมพ์นี้พิมพ์นี้ผมไม่สามารถกระทำได้นะครับ ทุกคนต้องเท่าเทียมกันหมดนะครับผม เอฟ ซี ผมต้องเท่าเทียมกันหมดนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูครึ่งเตะครึ่งองค์กันก่อนนะครับ ว่าเป็นเหรียญแบบไหนนะ ผม อ่า ตอนนี้ผมสั่งแบบลุ้น ลุ้นย่อยมา เดี๋ยวน่าจะเข้ามา เดี๋ยวผมจะ อ่า ชุดนั้นผมจะแกะออกหมดนะครับ ผมจะแกะให้ดูหมดเลยนะครับ ในคลิปต่อไปนะ ติดตามไว้เลยนะครับผม แต่อันนี้ผมจะปล่อยให้ทุกท่านได้ไปลุ้นกันนะครับ ไปวัดดวงกัน ไปลุ้นโชคกันนะครับ สนุกสนุกนะครับผม มา เดี๋ยวมาดูกล่องนี้ก่อนนะครับผม อ่า ส่วนเรื่องราคานะครับ โทรมานะครับผม หรือแอดไลน์มาเดี๋ยวผมจะแจ้งในช่องทางไลน์นะครับผม บอกไว้เลยนะครับ ราคาผมปล่อยราคาจอง อ่า ราคาจองผมปล่อยราคาจองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ราคาจองต้องกดติดตามก่อนนะครับผม เงื่อนไข มา มาดูกัน ปั๊บ จะเป็นเนื้อ สาม เค นะครับผม สัมมนาคุณจะเป็นเนื้อ สาม เค นะครับ นี่ ให้ดูกันชัดๆ อ่า นี่นะครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ดูให้ชอบก่อนนะ ดูให้ชอบก่อนนะครับผม แล้วค่อยปิดนะครับ ดูให้ชอบก่อนนะครับผม ด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า อ่า อันนี้จะเป็น สาม เค นะครับผม หรือสามกษัตริย์ เดี๋ยวมาดูเต็มองค์กันนะครับผม เต็มองค์จะเป็นอย่างไรนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันทั้งหมดนะ ไม่มีหลังเรียบ ไม่มี อ่า หลังแบนอะไรเงี้ยนะ ไม่มีนะ เป็นหลังยันทั้งหมดนะครับ ต้องออกตัวก่อนนะครับผม ต้องบอกก่อนนะ อ่า อันนี้จะเป็นเต็มองค์นะครับ นี่เต็มองค์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นชุบ สาม เค นะ นี่ อ่า นี่นะครับ เช่ากับผมรับประกันแท้ทุกเหรียญนะครับ ผมจะย้ำเสมอนะครับผม จะย้ำเสมอนะครับ เช่ากับผมไปนะครับ รับประกันแท้ทุกเหรียญ โอเค เดี๋ยวผมจะมาแกะลังเลยนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ ไม่ยืดเยื้อนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเนี่ย อ่า อันนี้จะไม่มีฟองน้ำนะ เวลาทุกท่านเปิดมานะครับ คว่ำเหรียญด้วยนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวจมูกจะเป็นรอยนะครับผม มาครับ เดี๋ยวแกะเลยเนาะ เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะครับผมลุ้นเนื้อเงินสี่เหรียญนะครับ ไม่ใช่เนื้อเงินอย่างเดียวนะ มีนวะด้วยนะครับผม มีเนื้อนวะให้ลุ้นด้วยนะครับ อ่า นี่ นี่นะครับผม อ่า นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นเนื้อเงินสี่เหรียญนะครับ จะเป็นเนื้อเงินสี่เหรียญ นี่ ที่เป็นเลขหนึ่งนี้คือหน้าทองคำนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินลงยานะครับ จะเป็นเนื้อลงยานะ อ่า ไม่รู้ว่าจะเป็นลงยาอะไร อาจจะเป็นลงยาเขียว ลงยาแดง ลงยาลายธงชาติ ลายเสือ ก็แล้วแต่นะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะหยิบอะไรมาให้นะครับผม ก็เอาไปลุ้นเอานะครับ อ่า ถามราคานะครับ ราคาก็ มันมีขึ้นมีลงเนาะ อย่างเนื้อเงินเนี่ยก็เนื้อเงินหน้าทองคำก็อยู่ประมาณ สองสามพันนะครับ สองสามพันได้นะครับผมต่อเหรียญนะ ส่วนเนื้อเงินนี่ถ้าเป็นยาแดงก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับ แล้วแต่เลขนะครับผม อ่า มาเดี๋ยวผมจะทำการคะเดี๋ยวผมขอแยกออกก่อนนะ อันนี้จะ ดูออกเนาะว่าเป็นเนื้อเงินเพราะว่าเขา ซีลเป็นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม อ่า ซีลแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอแยกเนื้อเงินก่อน อ่า ท่านใดสนใจนะครับ แอดไลน์รอเลยนะครับผม หมดแล้วหมดเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวผมจะคว่ำ นะครับผม เวลาผมติดเลขผมจะติดด้านหลังแบบนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะติดเลขหลังด้านหลังแบบนี้ เพื่อที่จะไม่เห็น หน้ากล่องนะครับ ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ ในรังก็จะมีเนื้อ เอ่อ อัลปาก้า ทองแดง มันปู ลนดำอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดท่านใดมีไลน์นะ เดี๋ยวผมจะส่ง ใบรายการให้นะครับ อ่า เดี๋ยวเนื้อเงินผมจะกำลังจะใส่แล้วนะครับผม เนื้อเงินผมจะใส่แล้วนะ อ่า ดูนะครับ อ่า เนื้อเงินนะครับผม อ่า นี่นะ อ่า นี่นะครับผม อ่า ใส่แล้วนะครับ สองเหรียญ อ่า อีกสองเหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าทองคำนะครับผม จะเป็นหน้าทองคำนะครับ ใครได้ไปก็โชคดีนะครับผม อ่า ใส่นะครับผมนี่นะ อ่า นี่นะครับ อ่า ไป เรียบร้อยนะครับ ชัดเจนเนาะ ไม่มีอะไรที่ อ่า ปิดบังกันนะครับ ทุกอย่างต้องชัดเจนนะครับ ช่องนี้ นะคะคะเลยครับ เดี๋ยวจะติดเลขนะครับผม เดี๋ยวค่าเสร็จติดเลข นะคะเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูอ่าติดเลขกันไปพร้อมๆกันนะครับผม ไปครับผม โอเคครับผมก็ติดเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถเลือกได้เลยนะครับจะเอาเลขไหนนะครับผมสามารถ เลือกได้นะครับ ตามใจของ เอฟ ซี เลยนะครับ เลือกเลขที่ยังไม่ปิดนะครับผมอ่า หมดแล้วหมดเลยนะครับต้องบอกงี้นะไม่ได้หามาง่ายๆนะครับต้องบอกอย่างนี้ ไม่ได้หามาง่ายๆอ่าสำหรับท่านที่มีไลน์เดี๋ยวผมจะส่งใบรายการให้นะครับผมนี่คือใบรายการนะครับ อ่า นี่คือใบรายการเดี๋ยวผมจะทำการจัดส่งให้นะครับขอให้แอดมาแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ของผมนะ สามารถแอดมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ จะได้แบบเหรียญสวยๆนะครับเอาไปบูชากันเนาะ ในราคาที่ แบ่งปันนะครับ ในราคาแบ่งปันนะครับผมแบ่งปันรอยยิ้มนะครับ นี่อันนี้จะเป็นชุบนะเขาเรียกชุบ ชุบ สาม เค อันนี้จะเป็นเนื้อชุบ สาม เค นี่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สวยไม่สวยนะ ดูผู้สร้างด้วยนะครับผม ป๋องสุพรรณการันตีนะครับ รุ่นนี้ป๋องเป็นผู้สร้างนะครับ ปลุกเสกเมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อกลางปีที่แล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมเคยเอามาปล่อยอยู่นะครับ เอามาปล่อยอยู่ แต่นั้นผมขอแบ่งเข้ามาน่าจะประมาณ สี่สิบ รุ่นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ สี่สิบ รุ่น พอลงเสร็จปั๊บก็หมดปุ๊บเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีไลน์ก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับ โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ก็ฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็มาพบกันใหม่นะครับ ในคลิป อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ